พี่อุ้ยกินก่อนไหมพี่ รถเอาจากน้าเอ๋เอ้ย ยายเอ๋ไปให้เขา
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว ฝีมือเจ้าภาพ
เดี๋ยว นะ เอานี่ออก มันขุ่น
ใครไม่ชิมแสดงว่ายังไม่มาถึงหนองบัวนะคะพี่น้อง
เฮ้ยพริกไทยอ่ะ
นี่พริกไทยเดี๋ยวเขามาใส่เอง
อ๋อ
เรื่องตายอยู่นี่
ไม่เผาใจ นะนี่ลุง
ไปใส่น้ำอย่างเดียวใส่เครื่องครบแล้วกระเทียมเจียว
ใส่น้ำ
แล้วมาเติมมาทางนี้เลย
แม่รับได้แม่ ไปดูดนะแม่นะ นี่คือสัมพันธ์หนองบัว อันนี้คือ น้าพยอมนะคะผู้ที่ แม้ชีวิตจะ เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บ ที่รุมเร้าชีวิต ติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีแต่น้าพยอมก็ ไม่เคยย่อท้อ ในการใช้ชีวิตต่อพระเจ้า อธิษฐานภาวนาพระคำแล้วก็มาคริสตจักรอย่างไม่ย่อท้อ น้าพยอมเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับปัญหา ที่แสนทรมาน แต่เขาก็ไม่เคยปฏิเสธพระเจ้าไม่เคยต่อว่าพระเจ้า